หมดแล้วเหรอ อีก290
ได้ 30 บาทจ้าค่ะ จ้ะ
เลยครับเลือกเลย
ต้องกลัวแล้วส่วนใหญ่เขารับ
ไข่อะไรไข่ชอบ
เอาไม่เอาคู่หนึ่งใช่ไหมไม่เอาคู่ไหน คู่150 บาท อันเดียว80 บาทไม่เอาคู่ไหนคู่นี้ไหม เอาคู่นี้ก็ได้ คู่นักเก็ตก็ได้ คู่นี้ไม่ได้คู่นี้จะครึ่งโลร้อย อันนี้คู่ได้หนึ่งสอง
ไม่รู้มีอะไรป้าไม่รู้
และไม่ใช่คนที่ควรเพ้อบอก ไม่ใช่คนที่ควรเพ้อใจ ที่ควร สองคนได้ชิดใกล้
เรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะ รับอะไรไหมคะขนมขนมจีนน้ำพริกค่ะ สแกนได้ คนละครึ่ง คนละครึ่งสแกนได้ค่ะคุณพี่จ๋าไส้กรอกซีพีค่ะมาเลือกก่อน80 บาท80 บาทค่ะ ขอบคุณค่ะลูก ตัวไหนคะลูก นี่รมควันหนังกรอบค่ะหนังกรอบ คู่ละ150คู่นี้ได้ ใช่เป็นคู่เป็นคู่ใช่ค่ะโอโรน่าได้คู่นี้150 บาทคนละครึ่งได้
ออกมาไม่ให้กินให้กิน
รอ
<laughs>
ได้เลยนะ
เรื่องอะไร
น้ำก็โพดกันนะ
ตลาดเนี่ย